ด้วยสัพพวิทยาคมอันบ่มสร้าง สืบมาอย่างยืนยงตรงตามสาย พระปิดตารวยไม่ยั้งเกินบรรยาย ขจรขจายให้โลกรู้หลวงปู่ศิลา การปลุกเสกเอกอุดสุตตบะ หลอมสัพพวิทยาคมที่สมสั่ง ตรงตามสายตำราอันจีรัง พระปิดตารวยไม่ยั้งบังเกิดคุณ ปรารถนาเป็นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ ควบคู่กับร่ำรวยธรรมนำเกื้อหนุน ยึดมั่นในเนื้อผงพุทธคุณ บูชารุ่นปิดตารวยไม่ยั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆ โอ้โห จบไปแล้วนะครับสำหรับไตเติ้ล นะครับ หรือว่าวิดีโอนำของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ขออนุญาต อาจารย์ลิงก์นะครับนำวิดีโอ นะครับไตเติ้ลของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ มาเผยแพร่บารมีอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือรุ่น ปิดตารวยไม่ยั้งโอ้โหนะ รุ่นนี้จุดเด่นนะจุดเด่นเนาะเท่าที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะครับ ปิดตารวยไม่ยั้งนี่จุดเด่นอยู่ที่ เอาว่านหรือว่า มวลสารนะ ที่เอามาสร้างพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ว่านที่หายากหลากหลายชนิดนะเขาบอกนะเอามาผสมโอ้โห ข้อมูลเยอะมากนะครับ จนมาเป็นพระเครื่องรุ่นปิดตารวยไม่ยั้ง วันนี้อาจจะไม่ได้พามาชมเหรียญองค์แท้นะเพราะว่าวันนี้มีแค่องค์เดียว ไปเช่ามาได้องค์เดียวนะครับนะ ไม่เป็นเช่ามาได้แต่ว่าจะไม่แกะนะวันนี้เพราะว่า คุยกับลูกค้าแล้วว่าจะไปแกะเองแต่ว่าเอาข้อมูลเนาะวันนี้จะมาคุยเรื่องข้อมูลกันเป็นหลัก นะครับเพราะว่า <laughs> ลูกค้าบอกจะไปแกะเองนะครับก็ไปให้ลูกค้ารุ่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าสร้างในปี 2567 นะครับในพิธีรุ่นของไหว้ครูนะครับสำหรับรุ่นปิดตารวยไม่ยั้ง และอีกหนึ่งอย่างนะรุ่นนี้โอ้โหนะสร้าง ชื่อมาแล้วนี่นะครับ งวดล่าสุดเลย <laughs> สมกับชื่อรุ่นเลยนะพี่นะ ปิดตารวยไม่ยั้งนี่ โอ้โหเขาโพสต์กันวันที่2นะ2เดือน5 67นะครับเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต สื่อสารนะเมื่อวานเพิ่ง ร่วมบุญกับทางวัดและร่วมบุญกับหลวงปู่ มาวันนี้ตกใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รางวัลก้อนใหญ่ในชีวิตเพราะคิดว่าเลข3ตัวท้ายทำไมตรงกับของเรา มากมาตรวจเลข ทีแทบช็อก ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณบุญกุศลที่เคยทำมาและ ขอบคุณบารมีหลวงปู่ที่ให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยไม่ยั้งกันครับ นะ งวดที่แล้วเต็มเต็มนะงวดที่แล้วใช้คำว่าเต็มเต็มนะ คนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่ๆท่านนี้ด้วยนะครับที่ถูกรางวัลด้วยน่าจะเป็นรางวัลที่1นะครับ นะก็ขอแสดงความยินดีนะใช้คำว่าแสดงความยินดีนะแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับนะแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยที่ ได้รับรางวัล ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะ ไม่ใช่เพียงหลวงปู่อย่างเดียวเนาะพี่เขาคงทำดีมาด้วยในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ เป็นบารมีของหลวงปู่ด้วยนะครับที่ช่วยหนุนนำนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะ กว่าคนเราน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> น่าจะมีปัจจัยหลายๆอย่างมาบวกกันนะครับหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น นะครับ นะหลวงปู่นี่แหละน่าจะช่วยลูกช่วยหลานนะอันนี้เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลน่าจะเป็นคนที่2เลยนะพี่นะ รุ่นแรกนี่น่าจะเป็นรุ่น โชคเหนือเมฆเนาะ เหรียญหกเหลี่ยมโชคเหนือเมฆนะครับปี65เหรียญนั้นนะครับ ที่ได้ข่าวเนาะว่าได้ถูกรางวัลนะครับ ปีนี้67มาแล้วครับปิดตารวยไม่ยั้ง เสียดายเสียดายนะ ได้มาแค่องค์เดียวพี่ เสียดายมากเลยนะ แล้วก็ได้แบบไม่เกตซีนก็เลยเอาอย่างน้อยก็ให้เจ้าของใหม่ก็แล้วกันนะครับไป นะครับอันนี้เป็นรายการที่11นะครับที่ผมได้มา เนื้อผงยาไทยจินดาทิพมนโอ้โห แล้วก็จะมีตัวบังนะเดี๋ยวผมจะพาดูว่ามันมีหลายเนื้อหลายรายการนะวันนี้เตรียมข้อมูลมาหมดแล้วใครอยากได้ใบรายการรูปสวยๆรุ่นนี้ เยอะนะ ข้อมูลเนี่ยผมไม่ดูข้อมูลรุ่นนี้ เยอะมาก นะ ผมหาไว้ค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ เลยโอ้มันเยอะเกินไปก็เลยนะเอารูปคร่าวๆดีกว่า นะรุ่นนี้ก็สร้างมา พี่นะเขารวยไม่ยั้งกันแล้วนะเหลือแต่พวกเรานะพี่นะ <laughs> เหลือแต่พวกเราที่ยังไม่รวยนะขอบารมีหลวงปู่เด้อสาธุ ให้ผู้ขาร่ำรวยร่ำรวยคือเพิ่นนี่เด้อ นี่ครับก็จะเป็นใบรายการใบจองนะครับอันนี้ นะใบรายการใบจองนี่นะครับก็จะมีจำนวนการสร้างต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีตัวโชว์ นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับหมายเลขจะอยู่ก้นพระนะครับจะมีแบบ ฝังเม็ดยาด้วยนี่รายการที่2นะครับอันนี้ โอ้โหนะรายการบนๆนี่น่าจะแรงนะครับช่วงนี้ <laughs> นะรายการบนๆนี่นะรายการที่3นะครับหรือใครอยากได้ใบรายการพวกนี้ก็ แอดไลน์มาได้นะส่งลิงก์ให้นะครับหลายคนอยากได้ทุกรุ่นเลยโอ้โหขออภัยด้วยอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะพี่นะ มีคนแอบอ้างเอารูปพระผมไปขายนะเพราะว่าผมเก็บรูปพระผมในนั้นด้วยนะครับบางส่วนนะ แล้วก็ก๊อปปี้รูปพระเราไปขายนะก็เลยอยากถ้าเป็นพวกข้อมูลพวกนี้ผมไม่ได้หวงอยู่แล้วนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่า เอาข้อมูลเพราะบางข้อมูลบางส่วนก็จะเป็น รูปพระของผมนะครับ นี่ก็เป็นรายการที่5เป็นเนื้อเงินพวกนี้นะครับราคาน่าจะแรงไปหมดแล้วนะครับพวกนี้รุ่นนี้ถือว่าเปิดตัวค่อนข้างแรงนะครับหลังจากปลุกเสกนะครับราคาค่อนข้างแรงเลยนะครับหลักเช่าหากันเนื้อล่างๆนี่ก็น่าจะ 4-5 พันขึ้นอยู่นะ หลัก 2-3 พันนี่ก็พอหาได้แต่ว่าไม่รู้จะหาที่ไหน <laughs> จะหาที่ไหน นะส่วนมากจะ 4-5 พันนี่คือเช่ากันคล่องนะครับก็คือราคาค่อนข้างแรงนะครับรุ่นนี้พระปิดตารุ่นนี้อย่างที่ผมบอก ว่านมวลสารรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้าง นะค่อนข้างดีนะครับนี่ครับ ของผมจะเป็นรายการที่11นะนี่ตัวนี้จะเป็นรายการที่11นี่ ยังไม่แกะเซียนนี่นะครับเป็นเนื้อผงยา ไทยจินดาทิพมนมหามังคละมงคลหลวงโอ้โหชื่อนี้ก็เป็นมงคลแล้วซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยถึงไม่ได้เห็นองค์จริงในกล่องนะก็ขออนุญาต นะครับขออนุญาตดูจากโอ้โหนะ ใส่กรอบสวยๆนะพี่เนาะ นะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้ก็สนใจเช่า ก็ลองหาจากที่อื่นด้วยก็ได้นะเพราะมันไม่ใช่อะไรผมหาไม่ได้นะพี่นะผมหาให้ลูกค้าไม่ได้บางคนเนี่ย ให้ค่าหาให้ค่าอะไรบวกเพิ่มให้ผมโอ้โห ผมไม่กล้ารับปากนะผมพูดตรงๆกลัวหาให้ไม่ได้ นะครับนะประมาณนี้เพราะว่าเวลาผมหาให้ผมก็ต้องรับประกันให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ นะเนื้อทองคำดำก็มีโอ้โหนะสร้างแค่3องค์นะอันนี้เห็นแต่ในโบชัวเลยนะครับนี่เนื้อทองคำดำนะครับ ก็มีชุดกรรมการมีอะไรเยอะแยะนะครับโอ้โหนะถ้าใครได้ราคาจองนี่ก็ยินดีด้วยนะครับนะถ้าใครที่ได้ราคาจองตรงนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้เอาอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ถือว่าโอ้โหนะ จะว่ายังไงล่ะนะ เขารวยกันแล้วนะครับ <laughs> ชื่อรุ่นเลยตรงกับชื่อรุ่นเลยนะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะนี่ นะครับนี่ ให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยกันไม่ยั้งนะครับโอ้โหนะเขาก็โชว์พระเครื่องนะครับ นะเขาก็โชว์พระเครื่องไม่แน่ใจว่าเขาได้ บูชารุ่นนี้ไปหรือยังไงอะไรไม่รู้นะอันนี้ต้องไปสืบหากันเองนะครับอันนี้ก็คือแค่เป็น Facebook ที่เขาโชว์ว่าเขาถูกรางวัลนะ แล้วก็ยินดีแล้วก็อิจฉาเขานะครับ <laughs> นะยินดีด้วยอิจฉาด้วยนะรุ่นนี้ก็ นะมีการใช้สภาพวิชาที่ถือว่าเป็นโบราณนะนี่เป็น ตำรับตำราโบราณนะการสร้างพระเครื่องของ สายนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องวิชาเรื่องอะไรนะครับเขาใช้คัมภีร์โบราณศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆอย่างดีนะครับก่อนที่จะมาเป็นพระเครื่องให้พวกเราบูชานะครับดอกไม้มวลสารนะครับต่างๆโอ้โหนะ ที่ผมหาข้อมูลมานี่เยอะมาก นะผมก็เลยโอ้ น่าจะโชว์ได้ไม่หมดนะครับ ก็เลย ขอเอาเฉพาะ จุดเด่นๆเนาะ ส่วนใครอยากได้บูชาก็ลอง นี่ครับโอ้โหนะประมาณ108ว่านนะครับที่เอามาใช้อันนี้ผมให้ไล่เขาไล่มาทั้งหมดนะอันนี้ผมมาตัวสุดท้ายเลยนะครับประมาณ108ว่าน นะครับว่านทองคำว่านรวยล้นฟ้าว่านโอ้โหหลากหลายนะที่ว่านที่เป็นมงคลนะครับกว่าจะมาเป็น พระเครื่องรุ่นนี้ให้เราเช่านะถือว่า พุทธคุณถือว่าดีเยี่ยมนะครับรุ่นนี้ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพาน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ช่วงนี้นะครับยอดติดตามใกล้จะถึง 16,000 คนแล้วนะครับถ้าวันไหนถึง 16,000 คนตามสัญญานะครับจะหา <laughs> พระมาแจกสายหลวงปู่ศิลานะครับมาแจกกันแน่นอนนะครับตอนนี้น่าจะอีก เลยเยอะไหมนะครับเผื่อพี่ๆจะไปเอาโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์เมียมากดช่วยกันเนาะ ให้ได้แจกพระนี่ตอนนี้ 15,879 คนเหลืออีก100กว่าคน นะครับจะครบ 16,000 คนนะครับถ้าครบตามนั้นก็แจกนะครับแจก1องค์2องค์เดี๋ยวดูอีกทีก่อนแต่น่าจะ2องค์ขึ้นไปแล้วนะอย่างน้อยต้อง2องค์เนาะ แจกอย่างน้อยก็ต้องแจกนะครับอันนี้ฟรีๆนะครับเผยแพร่บารมีร่วมกันนะครับดังนั้นกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะพี่ๆนะอยากได้แจกเร็วๆนะครับอยากแจกเร็วๆเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยรวยไม่ยั้งเหมือนพระเครื่องรุ่นนี้ ขอพี่ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ